แปดหนึ่งเจ็ดไอ้เหี้ย เอส หนึ่ง อยู่ดีไอ้เวน เฮ้ยไอ้เหี้ยม้ามันมาจากไหนวะบ้านใครเลี้ยงม้าวะเฮ้ยใช่จริงๆเราควรขับรถแบบตั้งใจนะ
มา มาจะบอกมันข้างหน้ามันเฟอร์รารี่กับแลมโบฮัลโหล
เราจะเข้าไปที่บ้านเพื่อ
ไปไหน พัน
เราจะไปซื้อรถในตำนานคันหนึ่งนั่นก็คือ Honda ek9
ซื้อรถ คันไหน วัยรุ่นกระเจียวสามแฉก
เอ้ยอันนั้นมันหัวเบนซ์ไอ้เวน
สามดอไง
มันก็ใช่ไง
ทำไมต้องเป็น อี เค ไน ครับ
เพราะว่าเป็นรถในตำนานครับปัจจุบันรถมือสองที่เป็นสามดอ อี เอฟ แล้วกันสิบกว่าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วแม่งก็ราคาอยู่แสนกว่าบาท
อ่าฮะ
เจ็ดหมื่น ทุกวันนี้แม่งก็ราคาเท่านี้เผลอๆแม่งแสนสองแสนและบางคันวางเครื่อง วี สิบหก ประกบ บียี่สิบ
ล้าน
ก็สองแสนกว่าอะไรแบบนี้
ตอนนี้ตลาดหน้าปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือแบบก็คือบ้าแต่งมากๆก็แตะล้าน
มาเราจะซื้อกันคนละคัน
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่ใช่ไหม Honda หนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Type R
ใช่
เออผมนึกถึงไอ้นี่เลย Initial Initial D เลยอะ
เออเดิมก่อนแข่งแต่งแข่งดิฟไง
อ๋อ คือ Original
ใช่แล้ว
ห้าม modify
ใช่ไปเราจะไปแข่งที่นี่กันอ่ะ
ถ้ามีเดี๋ยวมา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 
อ่ะได้
ข้างคาวอยู่
โอเคโอเค
เอ้ยผมสีเหลือง
เดี๋ยวกูขับไปเรื่อยๆนี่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 ผมจะทำให้ทุกคนรู้นี่คือเสียงปกติของเครื่อง Honda ครับ แต่พอที่เขาพูดกันว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะก็คือตอนนี้ฮะเสียงมันจะเริ่มแฮดขึ้นอือหือสับเกียร์ขึ้นไปแล้วอ่าถึงด่านแล้วเสียงมันเหมือนของจริงมากเลยอะเครื่องเดิมของมันมันเป็นเครื่อง บี สิบหก บี นะครับบล็อกมันแรงพอสมควรนะเป็น VTEC ใหญ่คือ Honda เนี่ยมันจะมีเทคเล็กและเทคใหญ่พอกูจะลุกลุกไปฉี่ปุ๊บแม่งมาทันทีไอเวน
หนึ่ง อย่าว่าอย่างนั้น
เฮ้ยเสียงแม่งป้อนดีว่ะอุ้ยปอนปอน
เออ
อือหือ
แต่ขอบคุณมาก
ไอ้เหี้ยคือ
แล้วมันต้องแล้วมันต้องฝนตกด้วย
คันนี้รู้สึกแบบเหมือนเหมือนกูนั่งอยู่ในรถจริงๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ
โอ้ยบอสออกไป
เอ้ย เฮ้ย ชี้ผายแล้ว เออโอ้ย แสบตา เอ้ย แสงแยงเข้าตาไอเวน นี่แหละครับ ใครบอกว่าเปิดกราฟิกสูงๆแล้วได้เปรียบไม่จริงฮะ
เกมนี้นะ เกมนี้นานมากเลยให้ตายสิ
กระจกหลังแตกไปแล้วว่ะ อะไรนะ
ฮะ ผมไม่ได้ขับไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วนะเล่นกากเยอะเลยผม
ว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อือหือ พยายามลากรอบให้เทคเปิดตลอดเวลาไว้เข้าไว้ฮะ เทคเปิดคือแดกน้ำมันแน่นอนกูบอกเลย
ขึ้นด้วย
คือ Honda เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าถ้าคุณวิ่งโดยที่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เทคเปิดอะ
ไปไม่ได้
<laughs> เฮ้ยร้อยแปดสิบเอ็ด
และยุคเรา เรียกว่าเราอยู่ในยุคสมัยที่ว่ารถเก๋งมีเกียร์ธรรมดาขาย
เฮ้ย เอ้ย เกือบแหกโค้ง กูเอาเอาอยู่ เอ้ย ได้อยู่ เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าหักศอกเลย ไอ้เหี้ย เบรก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  <laughs> กูบอกมึงแล้ว
เอามันเลยรถมันพุ่งเลยอ่ะรถมันพุ่งไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แต่รูดแบบขับยากเลย
เสียงมึงเบาอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงพูดอะไรกูไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ เสียงเกมตเต็มหูเลยตอนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคสักครู่
อือหือ เสียงแม่งอ้อนจริงว่ะ
เสียงมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
มาก โอ้โห แสบตา
แบบจริง
เฮ้ย เส้นชัยแล้ว อือหือ ถึงจะมีช่วงแรกที่แบบว่ากระทบกระแทั่งกันไปบ้าง แต่ว่าเราสองคันก็เข้าแบบที่หนึ่งที่สองกันแบบเต็มที่
Don't you ever disrespect my name, 'cause I'm the one.
กูว่านะเว้ย ใส่เยอะไม่ดีเว้ย ไม่งั้นมันจะฟรีทิ้งหมดเว้ยเฮ้ยกูว่ามันไม่ได้ว่ะไอ้นนท์ handling มันเหลือเจ็ดเองนะ
ทำไมอ๋อ ตามสไตล์ Honda ครับเอาไม่อยู่
ก็
ช่างมัน handling
อันไหนที่มันเพิ่ม handling ได้กูใส่ยับ เหมือนใหม่แล้ว
ไม่แรงเลยรถผม
นี่ ใส่ล้อแวนฮะสวยๆเลยแล้วเป็นแบบว่าก้านยกด้วยนะหลบเบรกแบบเบรกโตไงหลบเบรกหน่อย อือหือ
Oh, it's Sway in the morning? That's what it is?
In the morning, baby. It's Sway in the
Watch this real
รอบต่อไปเราโอ้โอ้โหแล้วเอารถแต่ละคันมาแข่ง
ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแข่งแบบนี้อีกคันหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่
ขับสี่เหรอ
ไม่ไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะแปลงเป็นขับหลังไป drift ไหม
ไม่ work
เออมันไม่น่า work อ่ะ
เคยเคยแปลงพี่เลนแปลง
เออ
อ่ะ แทบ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 
ก็อาจจะแข่งอีกสักสนามหนึ่ง
โอ้ยรถสวน
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าบังพี่น้อง เออโอ้ยชนกำแพง
นี่ผมผม ผมจัด downforce เต็มหลอดเลยรถไม่ วิ่งไม่ออก
กู downforce ไม่ได้กูใช้ชุดของจูนน่ะชุดแต่งจูนน่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ
กดมิดไม่ได้เลย
ช่วยซินเวียหน่อยพี่
รอไม่ไม่ได้เลย
หมุนอยู่ข้างหลังเนี่ย
หมุนอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้โหพอเข้าโค้ง
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตามติดตูดอยู่ตามติดตูดอยู่โอ้แต่มันชนกัน
อ๋อ
ตามหมีทำไมเอาตามนี้มา
เละเทะได้วันรอบเนี้ย เอ้ยรถมาไอเวนเออ
เอามาขับหน้าเอามาขับหลัง
เอาโทษ เอาเนี่ย downforce เอาใจ downforce downforce
downforce เหรอมึงใช้พลัง downforce เหรอเออรถมาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ โอ้
รถมันขับยากอยู่แล้วก็มันชนตูดของลงเขาอีก
โอ้ย
โอ้โหเละเทะว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย รอบหน้ากู
เดี๋ยวแล้วตอนนี้ทำไมมันต้องเอาอย่างนั้น
กูต้องไปต้อง กูว่ารอบหน้ากูต้องกลับกู
โอ้ยลงข่าวแล้ว
<laughs> รอบหน้ากูต้องกลับกูว่ะกูว่าต้องไปโมเพิ่มว่ะไอ้เหี้ยกูกูรู้สึกไม่ดีว่ะไอ้เหี้ย
มัวแมปไหม เปลี่ยนแมปไหม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
มึง มึงรอกูบ้างดิเฮ้ยมึงจอดรอกูหน่อยไอ้เหี้ยไอ้คอม
ถามข้างหลังมั้ง
มึง <laughs> ไอ้คอมกูสิทธิสตรีมเมอร์ไงพี่หมีจำพี่หมีได้ไหม มึง มึงขับไม่รอกูเลย
โอ้ย โอ้ยลงน้ำไม่ได้เลย
เอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหย
โอ้ยจะฟรียังไง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
กูมิดไหมกูมิด checkpoint ไอ้เหี้ย
อ้าวแตกหนึ่งโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด ไม่หลุด
โอ้โหกูไปกินหญ้าแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยเพิ่มไฟเบอร์แล้วกู
โอ้ โอ้ยเลือดสามสี่ก็ดี
เอ้ยรถ อือหือเปลี่ยนเกียร์แล้วครับผม
เอาเลยครับ เรา เราเราเราขับรถอย่างตั้งใจครับตอนนี้
ใช่จริงๆเราควรขับรถแบบตั้งใจนะ
โอ้ย
มาสปอร์ตมันข้างหน้ามันเฟอร์รารี่กับแลมโบฮัลโหล
<laughs> เอ้ยตั้งใจดิทุกคนตั้งใจ
โอ้โอ้
น้องๆดูอยู่ตั้งใจเร็วน้องๆดูอยู่
ต่อไฟ หมุนไปเลย
มันแลมโบ มันแฝงไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูบ้านกูบ้าน
เฮ้ย
กูกู
โอ้ย หมุนอยู่กลางทุ่ง
กูเล่นไม่ไหวแล้วอ่ะเฮ้ย
เป็นที่หนึ่งไหม ที่หนึ่งเฟอร์รารี่ อันดับสองดาวินชี
ไอ้เหี้ย กูแบบโอ้โห
อันที่สาม มัสแตง
เฮ้ยกูกูว่ากูไปรถคาร์ตัวเองดีกว่าว่ะ
โอ้ย จอดแม่งแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับกลับไปโอ้โหดูรถกู
อะไรครับ มันแฝงไม่ได้
คือไอตอนแต่งอ่ะกูก็ลืมดูว่าไอ้เหี้ยมันคลาส
แตก
เอส หนึ่ง ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไป <laughs> มึงจะไปแข่งกับใครแล้วคือเปิดมาแต่ละคันแม่งแบบฮูลิแกนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ดูดิมาแต่งเฟอร์รารี่มึงชนะกูไปเลย
ดาวินชีมัสแตงเฟอร์รารี่ดาวินชีแลมโบ
Front of van heading down the streets trying to get to the radio.
เออ class A ไหม class A มันน่าจะพอสู้ได้นะกูว่าใช่เหรอ
เจ้าต้อง เอส หนึ่งเท่านั้นเจ้าคือหัวห้องฮัลโหลหนังหมา
เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ไม่ได้ เอส หนึ่ง มึงอะ เอส หนึ่ง ก็คือเจอกับแก๊งเมื่อกี้ไง
เอส
ได้ได้ได้กูจะไป เอส หนึ่ง ให้มึงนะ
เอา เอส หนึ่ง ไม่เกินไอ้นี่ดิเอา เอส หนึ่ง ไม่เกินเท่าไหร่วะไม่เกินแปดร้อยห้าสิบทำไมหมดเอ้ยหมอกเต็มจอเลยครับ
ทำไมผมไม่มีหมอกอ่ะ
โอ้โห
จะมีเห็นหมอกไหม
กูไม่เห็นบอกเลยแต่แต่มึงเห็นพอร์ตไหมไอ้เหี้ย
ผมเห็นหมอกผมเห็นหมอกแล้วเกิดมัน
กูบอก
ไม่เห็น
มืดมากเลยอ่ะ
มึงเห็นพอร์ตไหมมึงเห็นโลตัสไหมมึงเห็นมึงเห็นรถคันพวกนั้นไหมซุปเปอร์คาร์ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้ข้างๆนี่โอ้โหลำโบ
ว้าว
มึงรู้จัก
เห็นแล้วว้าว
โอ้เสา
ไหม ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหลียวไม่ไป
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้
โอ้
อะไรกันเนี่ย
ยเอ้ย
ยโอ้ย
กู
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ยอย่าชนอย่าอย่าชนกัน
ภูเขา ภูเขา โอ้ อยู่ดีก็ปิด checkpoint ที่ทาง
โอ้โหไอ้เหี้ยหมอกหมอกเต็มถนน
มอง
เนี่ยเนี่ยฟอร์ดจีที
กูมองอะไรไม่เห็นเลย
ผมไม่มีหมอก
สู้ๆนะกันนะพี่นายใช้ความนั้นให้เป็นประโยชน์
ไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว
ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ผมผมแบบเห็นอย่างนู้นอะโค้งนู้นอะ
กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นทางกูบอกเลย
เฮ้ยผมไม่มีหมอกจริงนะเนี่ย
หมอกเต็มจอ
เออ
โอ้ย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 โอ้โห จอโกงดีงี้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูตกสะพานเออ
อะไรวันนี้ตาหมีเลือกทางดินด้วยโอ้โหตายเร็ว
มันมีทางดินด้วยเหรอไม่มี
ฮะ ตะเกีย
มี
จริงมันเนี่ยไอ้ โอ้โห แก๊งฮอนด้ากู
เอาทำจริงๆด้วยโอเค
โอ้โหจบแล้วแก๊งฮอนด้ากู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหกโค้ง
เฮ้ยโชว์เขาไปดิวะ
โอ้ย
โชว์เขาไปดิว่าฮอน
โอ้ยปีน checkpoint
เฮ้ยโชว์เขาไปดิว่าฮอนด้าเราวิ่งได้ทุกทางเว้ย
ทำได้ทุก วันนี้
ได้ทุกสภาพอากาศ
วันนี้
สวัสดี
เฮ้ย
ไม่ checkpoint
เอ้ยกูกูยังไม่มิดกูยังไม่มิด
โอ๊ยอะไรอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
โอ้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 แรงทีนี้ฟิสิกส์มันก็โหดร้าย
เฮ้ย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  โอ้เกือบแหกโค้งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแล้วกว่ามึงจะขึ้นเทคได้เนาะอีกห้า
เอาวีเทคคุณต้องเรียงรอบหน่อยคุณต้องเรียงรอบหน่อยครับ
ทุ่มขาด กระทุ้งขาด
โอ๊ยโค้งโค้งโค้ง
เออ โหต้นไม้อย่างเออกูอุ้ยอุ้ยกูเกือบแดก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปุ๊บ
มันแฝงไม่ได้
ไอ้แล้วหนึ่งกูเห็นแล้ว
ครับสู้ๆครับสู้ๆครับครับ
มันเหยียบในโค้งไม่ได้มันพุ่งตรงปุ๊บเข้าไปเลย
ก็ฮอนด้าฮอนด้ามันไม่เอาโค้งอยู่แล้วคุณห้ามเหยียบในโค้งนะครับนักเรียน
เหยียบในโค้งก็พุ่งปุ๊บเข้าไปเลย
เอาสู้ๆครับสู้ๆผมกำลังทำนะ
บอกเลยนะฮอนด้าถ้าฟรีเมื่อไหร่อ่ะ
โอ๊ ย
มึงซวยถ้าล้อมันฟรีเมื่อไหร่
เสาเสือของคุณ
โอเค
เอ้ยอุ้ยโอ้โหเจอทั้งพอร์ชเจอทั้งเฟอร์รารี่
เฮ้ยชนะเว้ยชนะเว้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งใจเย็น
เอ้ยกูกูชนะเฟอร์รารี่กูโอเค
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ยเขาต้นไม้
รถรถหรือรถถังวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันแฝงไม่ได้